สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่หรือว่า add ไลน์มาได้อ่า add ไลน์ก็ได้นะคะ พี่ศูนย์แปดสี่จ้ะศูนย์หกห้าเก้าหนึ่งแปดศูนย์นะจ๊ะพี่จ๋าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะ หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ค่ะนะคะ โอเคจ้ะพี่จ๋ามาดูกันที่รายการแรกนะคะ พี่รายการแรกนะคะ จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นข้อมือพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะ เห็นไหมข้างๆจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ ข้างๆจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆนะคะ พี่นะคะ ตะกรุดก็จะเป็นตะกรุด ดอกเล็กอวบๆจ้ะพี่นะคะแล้วจะมีขั้นตุ้มนะคะ พี่นะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็น เนื้ออะไรนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ ตรงตะกรุดนะคะ จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมทุกดอกเลยนะคะ พี่นะคะ จะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมทุกดอกเลยค่ะพี่นะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีปลาสองข้างนะคะ พี่นะคะ จะมีปลาสองข้างนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะ พี่จะเป็นตะกรุดนะ พร้อมเหรียญหลวงปู่อ่าหลวงพ่อกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันเก่าๆนะคะ พี่พร้อมตะกรุดคู่นะลงรักนะคะ พี่นะคะ พี่ดูความเก่านะคะ พี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดอ่าหลวงพ่อกันนะคะ พี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะ พี่ไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะ เนี่ยอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะ นะคะ พี่จะมีรอยจานนะคะ พี่นะคะ จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ขาวันนี้ได้เป็นอาผ้ายันหลวงพ่อเดิมมานะคะ พี่เป็นรอยเท้านะคะ พี่เป็นผ้ายันรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ วัดหนองโพนะคะ พี่นะคะ วัดหนองโพนะคะ พี่รายการนี้นะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ตามสภาพนะคะ พี่นะคะ รอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่วัดหนองโพจ้ะพี่นะคะ มีตาปั๊มอยู่ตรงกลางนะจะมีตาปั๊มอยู่ตรงกลางนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ พี่นะคะ อีกฝั่งมันก็ไม่มีอะไรจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ อันนี้นะคะ พี่ผืนนี้นะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนรายการนี้จะพี่จะมาเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะ เปิดมาสภาพด้านในจะพี่จะเป็นพระกิ่งนะ กิ่งใหญ่ค่ะพี่ขาวัดโกสิตารามนะคะ พี่นะคะ น่าจะหลวงพ่อกลวยมาค่ะพี่นะคะพระศิวลีนะคะนะคะ พี่ดูเอ่อพี่ดูความเก่า อยากย่ายค่ะพี่ยังติดอยู่เลยค่ะพี่นะเห็นไหม พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะมาพร้อมกล่องอย่างนี้จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ ใต้ฐานจ้ะพี่นะคะ มียันนะพี่หรือว่าเอกลักษณ์ของอ่า ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่นะคะ กิ่งองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ มีองค์เดียวนะคะพี่ได้มาองค์เดียวนะคะพี่ช้าหมดอดนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะพี่จะเขียนว่าวัดโกสิตารามนะคะพี่เป็นพระศิวลีนะนะคะพี่ สนใจยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะคะพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะส่วนรายการนี้จ้ะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะนะคะ หลวงพ่อกลวยขนาดเล็กนะคะพี่ตั้งหน้ารถนะคะพี่หน้าตักอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะคะพี่ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณสองครึ่งจ้ะพี่นะคะ กว้างสองสูงสองครึ่งนะจ๊ะพี่นะคะด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะ สภาพใต้ฐานจะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ตั้งหน้ารถสวยนะคะพี่นะคะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยนะข้างๆก็จะเป็นรอยจานหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ ข้างๆก็จะเป็นรอยจานหลวงพ่อกลวยนะคะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่อ่าแปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทส่วนด้านหลังเขาจะเขียนว่าวัดกุสิตารามนะคะพี่อำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทนะจ๊ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจะพี่จ๋าภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะพี่ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะคะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะคะพี่นิมนต์ท่านไปใจไปอ่าใส่จีวรให้ท่านก็สวยนะคะพี่นะคะแต่ตอนนี้แพงมากเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ รายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่รู้ที่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่านะคะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นลิงจับหลักจ้ะพี่นี่ค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่สังเกตดีๆนะคะพี่นะคะ เป็นลิงจับหลักนะคะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีนะคะ มีเลขนะคะพี่นะคะอาราบิกไทยนะคะ อันนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่อ่าเป็นพระหน้าปกนะคะ เป็นพระนปกอ่ามีจีวรนะจีวรเก่าค่ะพี่นะคะ เป็นของปุโตะนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะสามองค์นะคะพี่ในกรอบเดียวกันนะคะแม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระนปกนะคะพี่หลวงปู่โตะนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่เป็นปู่ทิมนะ ด้านหน้าจะเป็นภาพปู่ทิมนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นขุนแผนหนึ่งองค์ตะกรุดกี่ดอกเออหนึ่งสองสามสี่ห้ามาค่ะพี่นะคะ ประมาณห้าหรือหกดอกค่ะพี่นะคะ ห้าดอกมั้งคะพี่ แล้วจะมีจีวรแล้วก็อันนี้ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะพี่นะคะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้าส่วนรายการนี้นะคะพี่ขานะคะมาเป็นสร้อยจ้ะพี่นะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะพี่ว่าทำมาจากกระดูกหรือเปล่านะคะพี่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าดูกันเอาเองนะคะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทพอจ้ะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทอาจจะพี่ตามสภาพนะมีห่วงให้หนึ่งอันนะไว้ห้อยพระนะ มีห่วงอ่ามีห่วงให้หนึ่งอันนะคะพี่ไว้สำหรับลูกค้าห้อยพระค่ะพี่นะคะ แม่ค้าไม่แน่ใจนะคะพี่ว่าเป็นกระดูกหรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะส่วนตัวเองแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะสนใจยังไงนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสายคาดเอวหลวงปู่สุดกับพี่นะคะถ้าหนูพูดชื่อผิดพลาดไปยังไงต้องขออภัยนะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าไม่ทราบจริงๆจ้ะ เป็นสายคาดเอวหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะคะพี่เนี่ยค่ะอันนี้ก็ถามคุณลุงเจ้าของเก่าเข้ามาอีกทีนะคะพี่รายการนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ถามว่ายาวไหมก็ยาวนะคะพี่แต่ก็ไม่ได้ว่ายาวเยอะนะคะพี่นะคะ อ่าคิดจะว่าซื้อเป็นของเก่าของเก็บสะสมได้นะจ๊ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดดอกเล็กๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไวนะ พี่ add ไลน์ได้เลยค่ะพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของปูสุดจ้ะพี่นะคะเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดเล็กๆนะแม่ค้าไม่ได้รับนะคะพี่ว่ามีกี่ดอกค่ะพี่น่าจะร้อยกว่ามั้งค่ะพี่นะคะแปดร้อยบาทเองจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นหมากทุยปูเอี่ยมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหมากทุยปูเอี่ยมนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นอาเป็นสิงนะคะพี่นะคะ เป็นงาแกะสิงจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะใต้ฐานก็จะมีหลวงพ่อเดิมเป็นรอยจานนะ ใต้ฐานจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ รายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะคุณลูกค้าสนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่นะคะเป็นเหมือนทารกนะคะพี่นะคะอันนี้เป็น เนื้อไม่กระสิทธิ์นะหกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นเหมือนทารกนะคะพี่เจ็ดอ่าหกร้อยบาทจ้ะภาพจ้ะ เป็นภาพพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะ ภาพพ่อกลวยนะคะด้านหลังจะมีจีวรจะหกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพพ่อกลวยจ้ะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้นะคะพี่หนูได้เป็นมีดนะนะคะขออนุญาตนะจ๊ะพี่นะคะเป็นมีดค่ะพี่ขานะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เห็นชัดไหมจ๊ะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะด้ามใหญ่ด้ามยาวนะเดี๋ยวหนูจะวัดให้ดูนะคะพี่ทั้งปอก ทั้งปอกทั้งด้ามนะจ๊ะพี่ทั้งปอกทั้งด้ามนะคะพี่จะอยู่ที่ประมาณสิบหกจ้ะ สิบหกนะรวมปอกรวมด้ามนะคะพี่นะคะ อักขระรอยจานชัดเจนมากจ้ะพี่จ๋าเล่มนี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยไม่มีที่ติสวยไม่มีที่เปรียบจ้ะพี่นะคะส่วนสภาพด้านในจ้ะพี่ยาวสิบหกนะจ๊ะยาวสิบหกจ้ะพี่พี่ดู ด้ามมีดจ้ะพี่นะคะ เป็นปลายแหลมนะคะพี่นะคะเป็นปลายแหลมคมชัดอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ รอยจานนะคะพี่อักขระชัดเจนทุกอย่างนะคะพี่นะคะสวยงามมากนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสนใจยังไงนะจ๊ะพี่นะคะหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่นะคะเล่มนี้นะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ สามพันสามร้อย บาทพอจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ สามพันสามร้อย บาทนะจ๊ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะคะ สามพันสามร้อย บาทจ้ะพี่หนึ่งอ่ะ สามพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะให้ดูคร่าวๆนะคะพี่ขานะคะสนใจยังไงก็โทรมาได้นะคะพี่แม่ค้ายินดี บริการใช้บริการนะคะพี่ขานะคะยินดีถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะถ้าอยู่บ้านนะถ้าไม่อยู่บ้านก็จะแจ้งลูกค้าทุกครั้งนะคะพี่ว่าเดี๋ยวกลับถึงบ้านไปจะรีบถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่นะคะ ไฟดับพี่แป๊บนึงนะแป๊บเดียว มาแล้วจ้า <laughs> ขออภัยค่ะพี่ขามาแล้วไฟตกนิดนึงจ้ะพี่ เนี่ยจ้ะ อันนี้จ้ะพี่เป็นอารูปหล่อหลวงอ่าขอโทษจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อเดิมนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมลายธงชาติจ้ะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อเดิมลายธงชาตินะคะเริ่มกรอบพลาสติกนะคะ ปูเอี่ยมจ้ะพี่จับขอบเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นะคะเริ่มกรอบเช่นกันจ้ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อปล่อยวัดกำแพงจับขอบจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ้ะนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่รายการนี้นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระมเหสวนจ้ะพี่นะคะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระมเหสวนจ้า เหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่นะคะ อันนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เนื้อจะออกทองๆหน่อยๆนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อาเหรียญค่ะพี่ขาเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะพี่ตามภาพนะคะ รายการนี้หนูก็ขอห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ เต่าจ้ะพี่จ๋าเป็นเต่านะคะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้าอันนี้จะเป็นขุนแผนปุถิมจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหน้าจะเป็นตะกรุดกลมๆนะคะพี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดดอกยาวนะคะพี่ก็ไม่ได้ยาวมากนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งเจ็ดรอบวัดวรจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังเลขเจ็ดนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ารูปหล่อโบราณไม่ทราบที่เช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่จ๋า อ่ารูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ พระนับปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อเมกะพัดนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ลงรักนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ ปู่ไข่นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปู่สุขปากคลองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่เหรียญนี้นะคะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาจ้ะหนองบัวจ้ะพี่ปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ได้มาสภาพนี้ห้าร้อยบาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะพี่วัดกิ่งแก้วกับพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้าส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นอา ขุนแผนนะคะพี่เป็นของวัดกาหลงนะคะพี่เป็นหลวงปู่กาหลงนะคะพี่นะคะ ทรงเหมือนขุนแผนนะคะพี่นะคะ แต่เป็นของหลวงปู่กาหลงนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ยี่ห้าศตวรรษจ้ะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มาจับขอบอย่างนี้มาเลยนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้าพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะมีลงรักนะคะพี่นะคะ ท้ายฐานก็จะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่เนื้อเมกสิทธิ์หกร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านจ้ะพี่นะคะ ราคานี้ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้าสมเด็จจ้ะพี่จ๋าวันนี้ได้มาสององค์นะคะพี่อันนี้คือองค์แรกนะคะพี่นะคะ องค์แรกคือองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่นะคะจะปิดองค์แรกหรือองค์ที่สองคุณลูกค้าสามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะอันนี้คือองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันจะเป็นองค์ที่สองจ้ะพี่ตามภาพไปนะคะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอจ้ะพี่ซุ้มกอก็ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ซุ้มกอจ้ะเนี่ยค่ะตามภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาจ้ะพี่จ๋าปิดตานะคะเป็นชีโบนะคะพี่แต่ไม่ทราบพิมพ์นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่ชินราชจากพิมพ์ฐานเตี้ยนะคะ น่าจะเป็นเนื้อชินเงินหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ้ะ อี พี นี้หนูมีแค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนยังไงนะคะภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะพี่หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ